น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าอย่างที่มึงว่าว่ะถ้าเล่น อาร์ วี บ่อยๆ
ปวดหัวเลยว่ะเหี้ย
<laughs> เฮ้ยลืมไปว่าต้องมาเอา buff แดงเอาเอา red buff ก่อนไม่ใช่มาเอาแดงเอ้ยไม่ใช่มาเอาฟ้า
ดูดิกูกูพูดไม่ได้จะเล่นไฟเตอร์
แวนไฟเตอร์อะ
<laughs> โดนบีบมาทั้งที่มันโยนเกมใส่แท้ๆไอ้เหี้ยชีวิต
เอ้ย
เฮ้ย
มันเอาวะเอ้ยมึงอย่าทำให้มันให้มันกลายเป็นตัวจริงแทนมึงดิวะเฮ้ย
นี่ไง
เอาวะ
กูตอบสนองให้
ขิงว่ะ เนี่ยจริงๆต้องเอา buff แดงก่อนนะเนี่ยแต่ แต่วิ่งไปฟ้าแล้วลืมตัว
โยนเกม โยนเกมไอ้เหี้ย
อยากได้ว่ะเฮ้ยหิวอะหิวอะ
Death, you never
คิดว่าตานี้ชนะปะมี carry สองตัวเอ้ย
ชนะมีกูก็มีชายไปคนครึ่ง
โหถ้าคลิป ชนนะเอ้ยเดี๋ยวนาคอสโอ้โหเอางี้เลยเหรอนาคอสเอางี้เลยเหรอ อ้าววิ่งมาอย่างงี้
I am the blade.
นี่ไง เอ้ยหยอกเล่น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  เลือดน้อยเลือดน้อยหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น โอ้ยโดนมังกรตันเอื้อวีล่า อยู่ล่างไม่ work ว่ะไป
แม่งเดือด
gank บนได้ปะ
ได้แม่งเดือดอยู่ไอเนี่ยมันน่าจะหัวร้อน
กูรอรอพุ่มรอพุ่ม มาฝั่งนี้ดิมาตีฝั่งนี้อย่าไปตีฝั่งนั้น ช่วยไม่ทัน
กูรอมันมา
มันหายไปไหนวะ มันไม่เหมือนที่เราวางแผนไว้เลยวะเอานี่ก็ได้
มึงเอาไปก่อนมันมันยังไม่ลงไปหรอกอยู่กูนี่แหละ มันกำลังจะไปนะแต่มันก็อยู่ตรงกูอีกรอบนึง สวยดิ
ไม่เป็นไรลงไปล่างแล้วล่างน่าจะ
ลงไปเลย
น่าล่างสาหัสแล้ว มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของกูเลยนะเว้ยเวลาเล่นอะ พอไปแล้วแบบเขาไม่ค่อยบวกกันเออแต่พอออกมานี่เขาจะเอากันอย่างเดียวเลย
พอเราไปถึงมันไม่บวก เมื่อกี้มึงก็ขึ้นบนมาก็ไม่บวก
เอ้ยไปมันไปล่างว่ะขอได้ปะป้อมอะถ้าไปล่างขอแล้วนะป้อมอะ
I can't work like this.
นี่แย่งบัฟด้วย นี่แย่งบัฟด้วยมาดี
ระวังด้วย
เฮ้ยวันในป่ามาปะ มาเร็ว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  อ๋อมันไม่อยู่อ๋ออยู่นี่ แอะ
ว่าจะไปตีให้ป้อมแหกนะป้อมแหก
แอะ เฮ้ยเฮ้ยมามามาเลยมาเลย นี่แน่นี่แน่
กูล็อกแล้ว
ต้องเอาป้อมให้ได้ก่อนอะถ้าป้อมไม่ได้ก็
กูว่ามันก็น่าจะไม่รอดแล้ว
ก็ก็ก็เอามันไม่ได้เพราะว่า ป้อมมันแรงกูไม่อยากเข้าไปเสี่ยงเฮ้ยคลิปชนรอบนี้ได้นะได้ทั้งป้อมได้ทั้งตัวเลย
กูตีป้อมอยู่กูตีป้อมอยู่มึงเอาเลย กูล็อกแล้ว
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน โอ้โห
แก๊งหนีวะ
เฮ้ยวีล่าเอาวีล่าได้ปะวิ่งมาวิ่งมา
ไป
นี่ไงนี่ไง ว่าแล้วเข้าไปกูต้องตายแน่ๆจริงๆกูให้กูอยากให้มึงเข้าอ่ะเพราะว่ากูจะได้ไม่ตายกูเลยให้มึงเข้าไปก่อน
แล้วกูอะ
<laughs> มึงตาย <laughs> กูได้คิว
น่ารักน่ารักสุด
มันเป็นแผนเว้ยสองไอคิวมาเดินด้วยกันมาเพื่อนเฮ้ยเออโร่ไปทำอะไรนั้นอะ
ๆตาย
ตายนะนั่นน่ะ ติดพิษตายไหมนะ เอ้ยขอทีนึงไม่ได้เหรอโอ้โห
มันเหมือนมันไอ้นี่กูไปโดนมันอะไอ้ที่ยิงไอ้นั่นอะ
ตัวกูมันบั๊กหรือเปล่าวะทำไมฆ่าเขาไม่ตายวะ
ที่ยิง
น่าจะบั๊กแหละมั้ง
มันหนีได้นะเมื่อกี้แต่กระสุนกูมันตามไปนะสุดท้ายแม่งเลยตาย
กูถึงถามว่าตัวกูบั๊กหรือเปล่ากูฟันทีนี่เหลือเลือดนิดเดียวตลอดเลย ทำไมคิวไม่เคยตกถึงกูเลยวะ
ผมกัน
กูดักป่าแล้วเฮ้ย
มันเยอะนะ
โหเยอะดิ อ้าวโอโล่เหรอ ขอคิวแรกเป็นโอโล่ได้ป่าวะ
เอาดิ
มาเด็กโอโล่มา
แต่มึงดูที่ตามมึงกันดิสี่ตัว
อืม
ยากหน่อยอะ ต้องวัดใจเลยวะ
เออมาแล้วคิวแรก
เออ
<laughs> เก้านาทีเพิ่งได้คิวแรก
เปิดหัวกดไลค์ไปทีเอาคนไม่ทัน
เฮ้ยวีล่าว่ะโอ๊ตโดนแน่เลยกู ว่าแล้ว
ตายแล้ว เพื่อนมาเต็มเลยเพื่อนมาเต็ม
เพื่อนมาเต็มกูก็เต็มเหมือนกัน
โอ้ ย
เอออ้าวไม่ได้
ไม่ให้เราไป
อลิสคิวอ่ะ
มันมันตีไวกว่าเราอีกวะ
โอ๊ตมามาดักมาด่ากูดิโอ๊ตมาด่ากูมึงด่ากับกูได้เปรียบนะเว้ย
ไม่เห็นเพื่อนกลับเลย เนี่ยกูกำลังเดินไปเดินช้าหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมาด่ากูได้เปรียบนะเว้ยได้ทางนาขอได้นะ
มาแล้วกูมาแล้ว
กูบอกแล้วให้มาด่ากับกูมาด่ากับกู นี่ไง ขอได้ปะ อ
ยังไงีก็ตายเฮียเชื่อ กู
triple kill triple kill เอาได้ปะนะเอาได้นะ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  โอ้ยอย่าอย่า เอ้ยเอ้ยยังรอดอยู่ดีนะว่าได้คิว <laughs> นี่ถ้าไม่ได้คิวนี่ตายไปแล้วเนี่ย
เออ
ได้ช็อตเด็ดเลยวะเมื่อกี้หลังจากไม่คิวมาตั้งเก้านาทีเขาว่ามีศพที่หนึ่งก็ต้องมีศพที่สองมีศพที่สามก็ต้องมีศพที่สี่วะเฮ้ย
กูน่ะตายละเพื่อนทิ้งกูไอ้ห่าไอ้มากังก้า
อ้าว อยากได้คิวกันก็ไม่บอกได้สนองให้ ว่าคาได้ปะ
ต้องลุ้นว่ะ
นี่ไงแค่ปล่อยปล่อยดาบไป โหตีอย่างแรงครับบัตเตอร์ไฟนี่ solo Dark สบายเลยเนี่ย ถ้าเกิดนะถ้าไม่เกิดก็เท่านั้นแหละ นี่เกิดเพราะอะไรบอกเขาไปดีโอ๊ต carry สองตัว
อืมเกิดเกิดพอคันที่สองตัวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีประเด็นอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 รอดอยู่รอดอยู่ โหเกือบตาย เฮ้ยเออโล่เดี๋ยวจะสับให้ นี่ไงนี่ไงเลือดเต็มหลอดเลย
Ally has been defeated.
เออ เอาว่ะจบแล้ว เอ้ยจบดีไหมนะ จบดีไหมนะจบดีไหมนะ อุ้ยจบดีไหมนะ <laughs> เฮ้ยขอคิวไม่ได้อ่ะ
ไม่เอามาโคตรไว
อ่ะจบแล้ว <laughs>
กูยืนเต้นดิกๆอยู่
อะไรเนี่ย